ฉะนั้น ทั้งปีนั่นแหละเราคงได้ใช้ซูมกันทั้งปีเลยนะยังไงก็สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ในที่อยู่ในบ้านอยู่ในที่แล้วอยู่ในธรรม ปฏิบัติธรรมของเราไป นะเป้าหมายใกล้ๆนี้ก็คือวิสาขบูชา นะที่สำคัญคือ จะมีการจุดประทีปแปลอักษรบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ดีไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วจุดเป็นรูปนี้ถวายเป็นพุทธบูชา อนุโมทนาบุญกันทั่วโลกเลยนะ ครั้งนี้จะเป็นรูปอะไรเดี๋ยวต้องรอติดตามนะรอติดตามแล้วก็เชิญชวน วัด ของเราทั่วโลกเลยนะ น่าจะจุดประทีปกันทั่วโลกแล้วถ่ายภาพส่งกลับมาที่วัดพระธรรมกายประเทศไทยด้วยนะจะได้ชื่อว่าเป็น วิสาขบูชานานาชาตินะ ทั่วโลกเลยมีกว่า100สาขาในต่างประเทศในประเทศอีก100กว่า นะที่ไหนที่สามารถ มีพื้นที่จุดประทีปได้นะแคลิฟอร์เนียเขาก็ได้นะแวนคูเวอร์แคนาดาอะไรเงี้ยหลายที่เลย ไม่รู้แมนเชสเตอร์ได้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้แมนเชสเตอร์จุดประทีปได้ไหมหรือย่อส่วน ในวัดก็ได้เนาะในวัดก็ได้แปลอักษรย่อส่วนแล้วถ่ายรูปส่งกลับมา เดี๋ยวเราจะได้ส่งไปทั่วโลกนะส่งไปทั่วภาพนี้นะเป็นภาพที่ ต้องบอกว่า กระทบใจสัมผัสใจคนทั่วโลกเลยเพราะอะไร เพราะ สถานการณ์ตอน22 เมษายนที่ผ่านมาทั่วโลกมีเหตุการณ์อะไรบ้างเหตุการณ์ความตึงเครียดเรื่องโควิด เหตุการณ์ความเศร้าสลดเรื่องคนเสียชีวิต เผากันที่อินเดียเยอะแยะเลยฮะ เหตุการณ์ประท้วงทั้งในและต่างประเทศหลายที่ ต้องเรียกว่า3เหตุการณ์นี้มีความตึงเครียด คนกังวล พอมีภาพที่เป็นความสงบทางด้านศาสนา เป็นภาพประทีปนั่งสมาธิโอ้ประทับใจคน นักข่าวเอาลงกันทั่วโลกเลยนะ เอาลงกันทั่วโลกเลยเป็นภาพที่ประทับใจ ยังความสงบใจให้ผู้พบเห็น นะแล้วยิ่งพอเราไปจัดให้เป็นลักษณะ Guinness World Record ด้วยสื่อต่างประเทศจริงๆเขาลงวัดเราตอนมาฆบูชากันทั่วโลกแล้วนะแต่พอมี Guinness World Record มีองค์กรระดับโลกเนี่ยมารับรองการทำกิจกรรมปุ๊บเนี่ยเขารู้สึกมีมาตรฐานระดับโลกขึ้นมาอีก ก็ยิ่งแชร์ภาพเราไปอีก พอ Guinness มาเนี่ยสื่อระดับโลกเขารู้สึกว่ามีองค์กรระดับโลกเท่าเทียมกับเขา ลงข่าวนี้หรือว่ายืนยันกิจกรรมนี้เขาก็เอาข่าวนี้ไปลงอีกเนี่ยนี่ก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อพระพุทธศาสนา ต่อประเทศไทยด้วยนะ ไม่ใช่ต่อวัดพระธรรมกายอย่างเดียวนะต่อพระพุทธศาสนาต่อประเทศไทยว่ามีกิจกรรมที่คนมารวมใจกันหยุดนิ่ง ทำความสงบเพราะตอนนี้บางคนไม่ได้ติดโควิดนะ แต่ติดกังวลนะ ติดกังวลติดฟุ้งซ่านเครียด บางคนท้อแท้ฆ่าตัวตายไปก็มี แต่ถ้าเรามาเยียวยาเนี่ยถือว่าได้เยียวยาป้องกันรักษาเลยนะถ้าจิตใจที่เข้มแข็งนะเดี๋ยวกายก็เข้มแข็งถ้าเรารักษาตัวเราได้ก็เหมือนรักษาโลกนะ รักษาโลกหมายถึงโลกใบนี้นะ รักษาให้เราเนี่ยเข้มแข็งภูมิคุ้มกันดีสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ย ทำให้ภูมิคุ้มกันดีนะพอภูมิคุ้มกันดีร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มาเยือนเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้มีจิตใจที่ดีงาม